อ่ะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ผมก็พอดี อ่าสปริงตัวนี้มันหลุดครับ สปริงลั่นสตาร์ทนะครับนะ มันหลุดออกนะครับ นี่คือจานมันนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่ง อ่าวิธีการใส่นะครับ อันนี้คือจานนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตเว้าไทยนะ <laughs> อันนี้คืออันที่เขาเกาะนะครับ นะนี่เห็นบ่เห็นไหมครับ นี่ มันจะมาเกาะอ่าตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นะฮะมันจะเกาะอย่างนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่า อ่าอันดับแรกถ้าอันกลัวเราจำไม่ได้นะครับ เราก็เอาตัวนี้มาเทียบนะเห็นอ่าที่ตรงนี้ไหมครับ นะฮะ ตัวนี้เราจะอ่า มาเกาะอย่างนี้นะครับ นะฮะคือว่าเกาะเปรียบเทียบก่อน นะฮะกรณีอ่า จำไม่ได้นะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับคือฝั่งนี้คือคว่ำลงนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ นะฮะ อ่าเราก็เทียบแบบนี้นะครับ นี่ฮะมันจะอยู่ลายนี้นะครับ นะฮะอยู่ลายนี้นะครับเนาะ นะฮะเราก็เกาะอ่าตรงนี้ฮะ คือนี่ฮะเห็นไหมนะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ นี่นะฮะโอ้เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อ่าหมุนนะครับ นะฮะก็หมุนแบบนี้นะครับ นี่นะ คือคืออันเดียวให้บอกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ คือมันจะอยู่ลายนี้นะครับนะนี่เห็นเห็นมองเกาะบ่
No.
นะครับ นี่เห็นบ่ นี่ให้บอกไกลๆครับ นี่ฮะมันจะเกาะลายนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับนะ
Okay.
อ่าต่อไปนะครับ นี่ครับก็เกาะอย่างนี้ครับ คืออ่า เอาจานเนี่ยคว่ำลงนะครับ นี่ฮะแล้วก็หงายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนนะครับคืออัน อ่าเดี๋ยว คืออัน อ่า หมุนนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ คืออันนิ้วโป้งตัวนี้เราต้องกดเอาไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสปริงมันจะกระเด็นนะครับเพราะว่าอันตรายนะนะครับ เอาก็หมุนไปนะครับ คือ อ่านิ้วโป้งเนี่ยต้องกดไว้ตลอดนะครับ นะกดไว้นะครับ นี่ฮะหมุนไปเรื่อยๆ อืม ครับหมุนไป ต้องกดไว้เรื่อยๆนะครับอย่า อย่าชะล่าใจนะเนี่ยมันสปริงมันจะดีด นะอันตรายนะครับ นะฮะ นี่ฮะแบบนี้นะครับ นะฮะหมุนไปเรื่อยๆครับอ่าถ้าเราเหนื่อยแล้วก็พักก่อนนะครับ ปวดเราเมื่อยมือก็พักก่อนนะครับแล้วก็หมุนต่อ นะฮะ แต่แต่ว่ามือ ต้องกดไว้ตลอดนะครับอย่าปล่อยนะ ต้องให้มันสนิทนะครับ เนี่ย ครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับเนาะหมุนไป นะฮะ เดี๋ยวมันกดมองนี่โอ้ยเอา นะครับ อ่าก็หมุนต่อนะฮะ ผู้บางคนว่าใส่เบิดมือก็บ่เป็นครับ เมื่อยก็พักก่อนนะครับโอ้ย เมื่อยมือ แล้วเช้าเมื่อยแล้วก็เราก็หมุนต่อนะครับ ก็บ่ต้องฟ้าวนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับ หมุนไปนะครับ คือต้องกดไว้ตลอดนะครับ คือให้ให้ให้มันเจ็บนะว่าง่ายให้มันสนิทนะครับ เดี๋ยวมันเอ่อสปริงมันจะดีดออกนะครับ พอมันฮอดนี่นะครับเราก็ม้วนเข้าเลยปุ๊บนี่ครับ นี่ฮะง่ายๆครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอามือกดให้มันเจ็บให้มันสนิทนะครับ เอามือกดให้มันสนิทนะครับ นะฮะนี่ฮะ ส่วนอันตัวนี้ไม่ต้องไปงัดมันนะครับเพราะว่าตอนเราใส่มันจะ เข้าล็อกของมันเองนะ นะครับ นี่ อันต่อไปก็อ่าเข้ามาใส่เลยนะครับคือคว่ำลงนะครับ คว่ำลงเด้อ บางคนหงายขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> อ่าเนี่ยฮะมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ แบบนี้นะครับนะ โอเคป่ะ นี่ฮะ อ่า อ่าต่อไปกับมันจะมีอัน มันจะไปเกาะกับลวดด้านใต้นะครับ นี่เราก็ หมุนหมุนหาเอานะ ครับ มันก็เข้าล็อกของมันเองครับ อืมอ่ะ อ่ะเข้าแล้วครับเรียบร้อย ครับ อ่าหมุน ต่อไปก็ใส่น็อตครับ ใส่น็อตนะครับ เป็นอ่าน็อตหัวแฉกนะครับน็อตตัวนี้ อืมหันเข้าไปเลย ไหวมัน อ่ะ กะไม่ต้องให้แน่นเกินนะครับ อ่ะต่อไปครับผมจะมาแนะนำนะครับ อ่าวิธีนะครับ การอ่า อ่าใส่เชือก เนี่ยหันน็อตที่ย่านมันรวมครับ อ่าผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใส่เชือกนะครับ ชุดสตาร์ทนะครับเนาะ อ่า เนี่ยฮะอ่าเราต้องหมุนนะครับ คือมันหมุนไปด้านขวานะครับคือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเข้าใจป่ะนี่ครับหมุนไปด้านขวา นะครับ คือการหมุนก็ให้ตัวนี้หมุนไปนำนะครับ ต้องให้มันหมุนไปด้วยนะครับ แล้วก็หมุนไปด้านขวานะครับ ฮะหมุนไปเลยฮะ อืมต้อง คลิปนี้ต้องขออนุญาตเว้าสองภาษานะครับพี่น้อง เดี๋ยวคนไทยฟัง เอ่องงนะ นี่ฮะก็เขาก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าต้องให้ อ่า อันนั้นไปนำนะครับให้หมุนไปนำนะครับ นี่ฮะ คืออัน แล้วแต่เขามักหย่อนมักตึงนะครับ นะฮะ มักหย่อนกะ มักตึงกะหมุนเอานะครับ นี่แต่ผมจะเอาอันประมาณนี้นะครับกะเรียบร้อยครับนี่ นี่ฮะ ขั้นอ่อนเกินมันก็ อืมได้วะ นี่ประมาณนี้นะครับ อืมกะง่ายๆครับพี่น้อง ไม่ยากนะครับก็ลองไปใส่ดูนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ เอ่อถ้า เอ่อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี่ มันก็ตึงๆนิดหน่อยนะครับ อ่าอ่าต่อไปก็ มาประกอบเลยนะครับผม อืมใส่เข้าไป เขาก็ดึงดึงให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ นะฮะ ดึงไปนะครับ กะ มันเข้าล็อกมันแล้วก็เขาก็ ต่อไปก็ใส่น็อตนะครับนะ หมุนเข้าไปเลย นะครับ อืมกะแน่นแล้วนะครับโอเค นะครับ อ่า อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ